ตั้งอกตั้งใจฉันจะไปไม่กลัวจะหาไม่ตั้งตัวไปตั้งต้นชีวิตใหม่ตั้งหลักตั้งฐานจะทำงานด้วยหัวใจจะมุ่งมันต่อไป ไม่เอ้ยไม่ตั้งตัว
ไมค์หนึ่งใน2ตัวนี้นะครับมีเพียงตัวเดียวเท่านั้นที่เป็นไมค์หมดหนี้ตั้งตัวที่จะคูณด้วยเงินรางวัลถึง5เท่ามีมูลค่าถึง 50,000 บาทเพื่อเป็นเงินตั้งตัวในการฮึดสู้ชีวิตสร้างฝันจาก M150 ครับ วันนี้ M150 รอที่จะมอบให้อยู่แล้วนะครับผม ตอนนี้พี่บีมีเงินตั้งต้นไป 10,000 บาทรอที่จะคูณ2 20,000 คูณ5 50,000 คิดให้ดีนะครับพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วหาให้เจอครับ ค่อยๆเดินดูไม่ต้องรีบตัดสินใจ 1 หรือ 2 ไม่รู้ว่าหมายเลขอะไรจะเป็นไมค์หมดหนี้ตั้งตัว ความฝันของเขาจะเป็นจริงหรือไม่ครับ จะปรึกษาแม่ก่อนไหม เชิญจ้ะ
ปรึกษา
แม่บอกว่า
2
หมายเลข3ไหนเลขอะไรแม่
เลข2
เลข2แม่บอกเลข2แล้วแต่พี่บีนะพี่บีเชื่อแม่ก็ตามนั้นได้พี่บีแล้วแต่พี่บี
แล้วแต่ลูกเขาจะเอาไหนเอา
มี 1หรือ2เท่านั้นพี่บีเลือกใหม่หมายเลข
เลข 1ค่ะ
อ้าว หักกันแม่ลูก
1 ก็ 1
ช่วยกันมาตลอดเวลาแต่หักกันแม่ลูก เลือกเลข1นะทำไมเลือกเลข1จ๊ะ
เป็นเลขนำโชคค่ะ
เป็นเลขนำโชคของเรา แต่แม่เนี่ยอยากให้เลือก2แต่เรานำโชคของเราคือ1ขอให้ไมค์หมายเลข1เป็นไมค์หมดหนี้ตั้งตัวของคุณ ไมค์หมายเลข1นะครับถ้าเป็นไมค์ตั้งตัว เขาจะคูณด้วย50,000 บาทแต่ถ้าไม่ใช่เขาจะคูณด้วย2 20,000 บาทเท่านั้น ขึ้นอยู่กับหมายเลข1ข้างหน้านี้เท่านั้น ขอให้โชคดีนะครับ ร้องครับ
ยืนบนถนนคนสู้เพื่อฝันลำพัง ขวางดัง ขวางดัง
ตั้งอกตั้งใจฉันจะไปไม่กลัวจะหาไม่ตั้งตัวไปตั้งต้นชีวิตใหม่ ตั้งหลักตั้งฐานจะทำงานด้วยหัวใจจะมุ่งมั่นต่อไป
แม่จะเป็นลมแม่จะเป็นลมไปก่อนแม่แม่จะเป็นลม
ไม่เอ้ยไม่ตั้งตัว
แม่อยู่ข้างล่างแม่จะเป็นลม ไปก่อนเลยไปก่อนเลย
โอ๊ยเอายาดมดีกว่า
โอ้ย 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 ลูกแม่ดีจังลูกเอ้ยคำพูด
มา ค่อยๆค่อยๆค่อยๆมาเมื่อกี้จะเป็นลมเป็นแรงดีใจมาก ดีใจมากจะเป็นลม โอ้โหวันนี้คือเรียกว่า ความรู้สึกที่มันเต็มไปหมดมันรอคอยวันนี้มันนานมากไหมพี่บีมันรอมานานมากไหม
นานมากนานมาก
มันนานมาก เคยจับเงิน 50,000 แบบเร็วๆที่เดียวเคยไหม
ไม่เคยเลยค่ะ
ในชีวิตจับเงินมากที่สุดคือกี่บาท
เต็มที่5,000
5,000 แม่เคยจับเงินมากที่สุดในชีวิตกี่บาท
ไม่เท่าไหร่เนี่ยพันขายของแค่พันกว่าบาท
ไม่เคยเลยวันนี้แม่จะได้
500
แม่กับพี่บีจะได้ จับเงินหมื่น เงินครึ่งแสน วันนี้ M150 มอบเงินตั้งตัวให้เป็นพลังฮึดสู้ชีวิตสร้างฝันการตั้งตัวคูณ5 50,000 บาทครับ เขามั่นคงมากที่เขาเลือกหมายเลขหนึ่ง แม่อยากจะบอกอะไรกับเขา แม่อยากจะพูดอะไรกับลูกคนนี้
ก็รักลูกคนนี้มากกับเขา รักเนี่ยคนแรกเนี่ยได้พึ่งได้ทุกคนได้คนนี้คนเดียว
แล้ววันนี้ก็พึ่งได้จริงๆนะครับเอาละ ไปดูกันหน่อยเฉลย
เขาบอกเลขสอง
ฮะ ถ้าออกเลข2นี่ฮาทั้งคณะ หมายเลข1นะครับ วันนี้ก็จะได้ครูสอนสระไดตัดผมได้เปิดร้านได้ทำตามความฝัน คุณผู้ชมครับก็มีฝันได้เช่นเดียวกัน ถ้าอยากจะตั้งตัวได้สมัครมาทางแฟนเพจรายการไมค์หมดหนี้ตั้งตัวแล้วกลับมาเจอกันทุกวันศุกร์เวลา 6 โมงเย็นเป็นต้นไป กว่า 30 ปีชีวิตของเขาไม่เคยได้จับเงินหมื่นแล้ววันนี้เขาก็ได้จับมัน และความฝันของเขาก็เป็นจริงครับเขาจะกลับบ้านเกิดของเขา ไปพร้อมกับแม่ของเขา ขอให้คุณทั้งครอบครัวโชคดีไมค์หมดหนี้ตั้งตัวสวัสดีครับ
ตั้งอกตั้งใจฉันจะไปไม่กลัวจะหาไม่ตั้งตัวไปตั้งต้นชีวิตใหม่ ตั้งหลักตั้งฐานจะทำงานด้วยหัวใจจะมุ่งมั่นต่อไป ไม่เอ้ยไม่ตั้งตัว
กว่าป้าบุญจะเจอผู้ชายคนนี้มันเกือบจะช้าเกินไปแต่วันนี้พอเจอแล้วเนี่ยเขาก็เกือบจะจากไป
ถึงเขายังไงป้าก็จะไม่ทิ้งเขา
เนี่ยเขาบอกกำลังใจจากหัวใจนี่มันดีจริงๆเลยดียาวไปถึงอายุ120
จะไหวหรือเปล่า
<laughs> วันนี้คุณลุงทองคำมาเพื่อสิ่งหนึ่งในชีวิตของเขาด้วยนี่คือสมบัติรักชิ้นแรกชิ้นเดียวในชีวิตของคุณลุง
ภรรยาเขาป่วยเป็นความดันเบาหวานไขมัน แขนกระตุก ปากบิดไปข้างหน่อยเราก็ไปไหนไม่ได้ก็ต้องได้อยู่ดูแลกัน บางครั้งทั้งวันร้องไห้
เขาร้องคือร้องเพราะว่ามันปวดมาก
ครับ